เรามาตั้งกฎสามข้อกัน กฎสามข้อได้ ข้อแรก ต่อจากนี้ไปท่านห้ามใกล้ชิดสนิทสนมกับชายอื่นอีก ข้อสองท่านต้องยกเลิกการอภิเษกระหว่างท่านกับหลูอัน ได้ ข้อสามท่าน ท่านห้ามไล่สนมของท่าน หากนางเกิดขับไล่สนมไปเพราะข้าเช่นนั้นต่อไปตอนกลางวันข้าก็ไม่สามารถพบนางได้อีก ก็ได้ ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำไม่ได้งั้น รับปากเจ้านี่ไปแล้วกัน ในเมื่อท่านรับปากแล้วงั้น เรารีบเข้านอนกันเถอะ เจ้าหมู ที่เจ้านี่พูดเมื่อกี้ความหมายเดียวกันกับที่ข้าคิดใช่ไหม ท่านก็อย่าถามข้าเลยนะท่าน ข้าก็แค่หมูโง่ไร้เดียงสาตัวหนึ่ง เอ่อ พวกท่านทำของพวกท่านไปเถอะไม่ต้องสนใจข้านะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ งั้นข้าไม่เกรงใจแล้วนะ ถวายตัวให้ข้า เจ้ายอมปฏิบัติข้า ในเมื่อเจ้าตัดสินใจถวายตัวให้ข้าปฏิบัติภรรยามีอะไรไม่สมควร ยิ่งไปกว่านั้นคืนนี้พวกเราก็ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว น่ารักจัง ไม่นะ อืม อืม ท่านอ๋อง จะชอบจูบข้าไหม ไม่ ชอบสิ เจ้านี่พูดไม่ตรงกับใจอีกนะ เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็จะทำในสิ่งที่เจ้าชอบ ชอบไหม มะ ไม่ชอบ ชอบ แต่ข้าชอบจูบมากกว่า เจ้านี้ช่างน่ารำคาญจริง พูดออกมาตรงๆไม่ได้หรือไง ตรงนั้นทรมานมาก ทรมานข้าเข้าใจแล้ว อ่านายหญิงไม่สิ ท่านอ๋อง ท่านอย่า หากเจ้าอดกลั้นมันจะไม่ดีต่อร่างกายเจ้าเอานะ ทำไมถึงพูดเรื่องแบบนี้ออกมาได้อย่างหน้าตาเฉย ความคิดของเจ้าช่างเข้าใจยากเสียจริง ข้าควรทำต่อ ช้าก่อนท่านอ๋อง ท่านอ๋องท่านเคยช่วยใครแบบนี้มาก่อนไหม ทำไมทุกมิติเจ้านี้ต้องถามแต่คำถามนี้ ไม่ อย่างน้อย มิติก็ไม่เคย อ่า ข้ารู้ว่านางไม่ใช่คนเสเพแบบนั้น เจ้านี่ปอบง่ายจริง ท่านอ๋องรับปากข้าสิว่าต่อไปจะมีข้าเพียงผู้เดียว ข้อตกลงสามข้อ ตอนนี้กลายเป็นสี่ข้อแล้ว ท่านอ๋อง หากท่านอ๋องทำเช่นนี้กับชายอื่นจะถือว่าผิดข้อตกลงข้อแรก ท่านอ๋องจะรับปากข้าได้หรือไม่ ได้ชีวิตนี้มีเจ้าเพียงผู้เดียว ท่านอ๋อง อืม อ่า ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการได้อยู่กับคนที่ชอบ จะรู้สึกหอมหวานได้ถึงขนาดนี้ พอคิดตอนกลางวันก็ไม่สามารถอยู่ข้างกายนางเช่นนี้ได้ก็ทำให้ข้ารู้สึกหดหู่ หากถอดหน้ากากเปิดเผยหน้าให้นางเห็น จะดีแค่ไหน อืม ยินดีกับนายท่านด้วยที่ครองใจไว้ร้ายได้แล้วนะค่าความรู้สึกไวร้ายเพิ่มมาเก้าสิบแล้วขอรับ เจ้าหมูทำไมหมอนั่นหนีไปอีกแล้วนายบอกเป็นสามีภรรยาคืนเดียวเท่านั้นร้อยวันไง โอ้ยนายท่านได้ยังไงค่าความรู้สึกดีไวร้ายก็เพิ่มขึ้นนะขอรับ ตอนนี้ท่านสามารถได้ยินความคิดของคนทั้งโลกได้แล้วเพียงแต่เงื่อนไขการใช้วิชาอ่านใจก็ต้องให้ไว้ร้ายอยู่ข้างกายท่านด้วย ช่างยุ่งยากจริงเฮ้อ ตอนนี้หมอนั่นอยู่ที่ไหน ก็อยู่ด้านนอกขอรับ คารวะนายหญิง มาทำความเคารพแต่เช้าดูถ้าหมอนี่จะยอมศิโรราบให้แก่ข้าแล้วสินะ ทำไมถึงไม่พักผ่อนต่ออีกหน่อย นายหญิง เกือบลืมไปว่าคนที่นอนกับนางเมื่อคืนไม่ใช่สนมเจียง แต่ว่าเป็นมือสังหารปีศาจข้าจะมีพิรุธไม่ได้ เมื่อคืนข้าเข้านอนไว เช้านี้ไม่มีเรื่องใดก็เลยมาทำความเคารพนายหญิงไม่ทราบว่าเมื่อคืนท่านหลับสบายหรือไม่ หมอนี่แสดงเสียจริงนะ ก็ได้เอาตามที่เจ้าสบายใจ เจ้าช่างใส่ใจข้านัก แต่เมื่อคืนข้าแทบไม่ได้นอนเลย ลูกแมวจรจัดตัวหนึ่งก่อกวนทั้งคืน ที่อยู่กับนางเมื่อคืนไม่ใช่ข้าหรือไง ไม่ได้ว่านางจะว่าข้าเป็นแมว เฮ้อ เฮ้ แย่แล้วเมื่อคืนข้าเล่าร้อนเกินไป เลยทิ้งสัญลักษณ์การเป็นเจ้าของของข้าไว้บนร่างนาง ใจเต้นเร็วจังไม่ได้หากเป็นเช่นนี้ต่อไปนางจะต้องจับได้แน่ๆนายหญิงหากไม่มีเรื่องอะไรแล้วข้าขอตัวลาก่อน เฮ้ยผู้ชายนี้เดาใจไม่ถูกเลยจริงๆระบบแจ้งเตือนในท่านจะได้รับข้อมูลการ สมรู้ร่วมคิดระหว่างหวงฟูเวยกับแคว้นเฟิงหลิน แคว้นเฟิงหลิน คือจำได้ว่าแคว้นเล็กๆที่มีพรมแดนติดกับแคว้นเว่หวง หวงฟูเวยร่วมมือกับแคว้นเล็กๆนี่เพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่ นายท่านช่วงนี้มีการกระทำของท่านได้เป็นที่กล่าวถึงอย่างมากทำให้หวงฟู่เวยเกิดความไม่พอใจ นางคิดกำจัดท่านโดยไวแต่ก็หวาดกลัวทหารที่อยู่ในมือท่าน นางแสร้งเสนออาวุธให้แก่แคว้นเฟิงหลิน แต่ว่าที่ส่งไปก็คืออาวุธที่ด้อยคุณภาพนะเป็นเหตุให้แคว้นเฟิงหลินเกิดความโกรธแค้นแล้วก็จะโจมตีแคว้นเว่หวงหากเราแพ้ก็จะเป็นไปตามที่นางปรารถนาแต่ว่าหากนางชนะจะใส่ร้ายว่าท่านสมรู้ร่วมคิดกับศัตรู ข้อมูลที่นายท่านจะได้รับครั้งนี้คือจดหมายที่หวงฟู่เวยกับผู้นำแคว้นเฟิงหลินได้ติดต่อกันนะ หวงฟู่เวยเป็นถึงฮ่องเต้แห่งแคว้นกับสมคบคิดกับแคว้นอื่นเข่นฆ่าข้าราชบริพารคนอย่างนางไม่สมควรเป็นฮ่องเต้ ไปแคว้นเฟิงหลินชิงจดหมายกลับมา นายท่านไม่ต้องไปไกลถึงที่นั่นในเมืองหลวงได้มีการส่งจดหมายมาพอดีขอรับที่ไหนฮึฮึ หอนางลมอันดับหนึ่งแห่งแคว้นเว่หวง หอเลี่ยนโหล เจ้าหมูที่นี้นะเหรอหอเลี่ยนโหล น่าเบื่อกลับไปดูเจ้าหมอนั้นที่บ้านอย่างดีเสียกว่า อืมนายท่านทนเอาหน่อยนะขอรับท่านจะทำภารกิจสำเร็จหากได้รับจดหมายจากชายรูปงามที่สุดของที่นี่ ชายรูปงาม เชิญชายรูปงามคนใหม่ของหอเราเฟิงเหลียนคุณชายเฟิงเหลียน ว้าว คนงาม สมกับเป็นชายรูปงามคนงาม เฟิงเหลียนคารวะทุกท่าน จะบอกว่าบนตัวเขามีสิ่งที่เราต้องการงั้นนะใช่ขอรับ อืม สมกับเป็นนายท่านเห็นของสวยงามเป็นสิ่งไม่มีชีวิต คืนนี้นายท่านต้องซื้อตัวเขาเพื่อค้นหาจดหมายจากตัวเขานะ นี่ผิดกฎหมายค้าประเวณีเจ้าจะให้ข้าทำเรื่องต่ำช้างั้นเหรอ นายท่านเพื่อปฏิบัติภารกิจท่านก็เสียสละชื่อเสียงของท่านหน่อยเถอะ หากท่านไม่ยอมจ่ายเขาจะถูกคนอื่นซื้อตัวไปนะขอรับ ข้ายินดีจ่าย ห้าร้อยตำลึง เพื่ออยู่กับคุณชายเฟิงเหลียนคืนนี้หนึ่งพันสองพันสามพัน มีใครจะจ่ายมากกว่านี้อีกไหมหากไม่มีคืนนี้เฟิงเหลียนจะรับใช้แม่นางที่จ่ายห้าพันตำลึงท่านนี้ หนึ่งหมื่น หาหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นตำลึง คืนนี้คนผู้นี้ต้องเป็นของข้า ยินดีกับแม่นางท่านนี้ด้วยคืนนี้เฟิงเหลียนเป็นของท่าน จดหมายจะถูกซ่อนอยู่ที่ไหนนะ แม่นาง ท่านหลบข้าทำไม กลิ่นอะไรบนตัวเขาเหม็นจะตาย แค่ได้กลิ่นก็มึนหัวแล้ว เจ้าไปอาบน้ำให้สะอาด ได้ขอรับ ที่แท้ท่านก็ชอบแบบธรรมชาติ <laughs> ตอนนี้เขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยนะขอรับ อ้าว ไม่มาอาบน้ำด้วยกันหรือขอรับ ไม่ล่ะ แม่นาง เงียบซะ เจ้าอาบของเจ้าไปเถอะ จดหมายอยู่ไหน เจ้าหมู อยู่ในเสื้อของเขาขอรับ ข้ารู้ว่าอยู่ในเสื้อของเขา เมื่อกี้ข้าจับเขาถอดเสื้อผ้าก็ได้แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ เอ เจอแล้ว เจ้าหมู เราไปกันเถอะ ขอรับนายท่าน เจ้าหมอนี่มาที่นี่ได้ยังไง เจ้าทำไม แม่นางเกิดอะไรขึ้น ไม่เกี่ยวกับเจ้า เจ้าอาบต่อไปเถอะ หลิงหยวน พอรู้ว่านายหญิงอยู่ที่หอเหลียนโหล ข้าก็มาที่นี่อย่างไม่หยุดพัก ขนาดข้าอยู่ต่อหน้านางนางยังให้ชายอื่นอาบน้ำต่ออีกงั้นเหรอ นางเห็นข้าเป็นตัวอะไร ท่านจะมากเกินไปแล้ว ข้างั้นเหรอ ท่านนี้คือ อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว คิดไม่ถึงว่าท่านจะชอบให้ปฏิบัติแบบสองคน ข้าไม่อนุญาตให้นางเห็นร่างกายชายอื่นเด็ดขาด อืม เจ้าใจเย็นก่อน ตอนจูบต้องตั้งใจสิ อืม ชิ เจ้าคนป่านี้มาจากไหนก็แย่งแขกของข้า คนป่าเหรอ ข้าเพิ่งเคยเห็นหมอนี่โกรธเป็นครั้งแรก อีกอย่างข้าไม่ชินกับท่าทีแบบนี้ของเขาเลย อ่า เป็นขนาดนี้ก็ไม่ต้องจูบแล้ว ทำยังกับข้าเป็นอสูรร้าย จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย คิดไม่ถึงว่าคนที่แข็งแกร่งอย่างเขาจะร้องไห้ได้ขนาดนี้ เป็นข้าที่ทำให้เขาเสียใจงั้นเหรอ พอแล้วไม่ต้องร้องแล้วนะ เกี่ยวอะไรกับท่านด้วย อย่าเลิกจูบได้แล้ว ก็ได้ ข้าจะถูกนางจูบจนหลงไหลไม่ได้ข้าต้องให้รับคำอธิบายจากนาง <laughs> นายหญิงมาที่นี่ไม่มีอะไรจะบอกกับข้าเหรอ ข้ามาหาจดหมาย
พอดีเลย จะได้ลองใจเจ้าหมอนี้ด้วย ดูว่าเขายังคิดจะฆ่าข้าอยู่ไหม
ข้ามารับข่าว แค่นี้เหรอ อืม ไม่เชื่อเจ้าก็ดูเองสิ ความลับ นี่เป็นข่าวที่ข้าค้นเจอบนตัวคนคนนั้น เจ้าข่าวนี้ข้าทำไมข้าไม่ดูหรอกอ๋อ ไม่แม้แต่จะถามว่าเป็นเรื่องอะไร แสดงว่าหมอนี่ไว้ใจข้าแล้วจริงๆ ดูท่าทางตรงไปตรงมาของนางแล้วคงมาที่นี่เพราะข่าวนั่นจริงๆ ตอนที่เห็นนางใกล้ชิดกับคนอื่น รู้สึกวุ่นวายใจขึ้นมา ไม่ทันได้คิดอะไร เพราะคิดเพียงแต่ว่า นางต้องเป็นของข้าคนเดียว ไม่ว่าเวลาไหน ข้าก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวของนาง อีกแล้ว นายหญิง นายหญิงเข้าหอกับข้าดีหรือไม่ คำขอนี้ ข้าตกลง นายหญิง เดี๋ยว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 ก่อน นายหญิงเมื่อกี้ท่านตกลงแล้วนะ ข้าตกลงแต่เจ้าแน่ใจหรือว่าจะตรงเนี้ย อุ๊ย ขอโทษเข้ามาขัดจังหวะข้าจะปิดประตูเดี๋ยวนี้ เรายังอยู่ข้างนอก เมื่อกี้ข้าเกือบทำเรื่องอย่างว่ากับนายหญิงในที่สาธารณะแล้วหรือนี่ น่าไข่หน้าจริงๆ กลับบ้านเถอะคืนนี้เรามาเข้าหอกัน ดี อ๋อ เมื่อวานหมอนั่นกวนข้าทั้งคืนเจ้าหมูความรู้สึกดี คงเพิ่มขึ้นไม่น้อยใช่ไหม ยินดีด้วยนายท่าน ตอนนี้ไวร่ารู้สึกดีต่อท่านเก้าสิบแปดคะแนนแล้ว ขาดอีกนิดเดียวก็จะสำเร็จแล้ว เขาหอตั้งหลายครั้งแล้ว ทำไมยังไม่ครบอีก นั่นอองหลิง อองหลิง ต้องทำยังไงหมอนั่นถึงจะรู้สึกดีกับข้ามากขึ้น หลิงหยวน เจ้าก็ชักสีหน้าใส่ข้าต่อหน้าท่านกำนันมากมาย เจ้าไม่พอใจการแต่งงานที่ข้าสั่งขนาดนี้เลยหรือ การแต่งงาน การแต่งงานอะไร นายท่านเมื่อกี้หวงฟู่เวยพูดถึงการมั่นหมายระหว่างท่านกับสร้างกัวหลูอัน นางต้องการจะส่งสร้างกัวหลูอันเข้าไปในตำหนักหลังของท่าน เพื่อที่จะฆ่าท่านได้สะดวกขึ้น เรื่องนี้เองหรือข้าก็คิดว่าเรื่องใหญ่ หม่อมฉันไม่รบกวนฝ่าบาทดีกว่า เพราะหม่อมฉันยกเลิกการมั่นหมายกับสร้างกัวหลูอันไปนานแล้ว ช่วงนี้กำลังเตรียมจัดงานแต่งใหม่อยู่ โอ้อองหลิง เจ้าจะแต่งกับใครหรือ
สนมของหม่อมฉันเอง เจียงหลี ข้าสั่งไว้ชัดเจนแล้วว่าให้เจียงหลีหาโอกาสลอบฆ่าหลิงหยวน แต่นางกลับยังอยู่ดีมีสุข ตอนนี้ยังจะมาสู่ขอเจียงหลีอีก หรือว่าเจียงหลีทรยศข้าและหันไปช่วยหลิงหยวนแล้ว ดูเหมือนคงถึงเวลาลองใจเขาแล้วล่ะ ในเมื่ออ๋องหลิงโปรดปรานสนมคนนั้นมาก ข้าจะทำให้พวกเจ้าสมหวังพระราชทานงานแต่งให้เจ้า ขอพระทัยฝ่าบาท ถ้าหมอนั้นรู้ข่าวนี้ต้องดีใจมากแน่ๆ